ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดมังกรหยก หนึ่งแสน บาท การันตีผลตอบแทนรวม แปดร้อยแปดสิบ บาท ถูกรางวัลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รางวัลไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาไล่เลียงดูกันนะครับ กับสลากออมทรัพย์ธกสชุดมังกรหยก ฝาก หนึ่งร้อย บาท ลุ้น สิบ ล้านบาทในทุกๆเดือนตลอด สอง ปีนะครับ ได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยนะครับ ดอกเบี้ยก็ได้รางวัลก็ถูกนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
สลากออมทรัพย์ธกสชุดมังกรหยกนะครับ ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มนิติบุคคลนิ นิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยทุกประเภท การรับฝากนะครับ รับฝากหน่วยละ หนึ่งร้อย บาท ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile หรือเคาน์เตอร์ธนาคาร ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป อายุการรับฝาก สอง ปี ครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝาก อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายอัตราดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก สอง ปี จะได้รับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์ หน่วยละ ศูนย์จุดสี่ บาทนะครับ คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสอง ต่อปี โดยธนาคารธกส.จะทำการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติ ผู้ฝากไม่ครบ สาม เดือน ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก สอง บาทต่อหน่วย ถอนคืนได้ เก้าสิบแปด บาทต่อหน่วย ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย จำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับ ประกอบไปด้วยเงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดรวมนะครับ สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสอง รางวัล เป็นเงินรางวัลสูงสุดนะครับ เก้าสิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่หนึ่งเสี่ยงหมวดจำนวนหนึ่งรางวัล รางวัลละ สิบ ล้านบาท รางวัลที่หนึ่งต่างหมวดจำนวน เก้าสิบเก้า รางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สองหมุนสามครั้งนะครับจำนวนรางวัล จำนวน สามร้อย รางวัล รางวัลละ ห้าพัน บาท รางวัลที่สามหมุนสิบครั้ง จำนวน หนึ่งพัน รางวัล รางวัลละ สองพันห้าร้อย บาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัวหมุนหนึ่งครั้งจำนวน หนึ่งแสน รางวัล รางวัลละ หกร้อย บาท รางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้ง จำนวน สอง ล้านนะครับ รางวัล รางวัลละสิบ เอ่อ รางวัลละ สิบ บาท รางวัลพิเศษเสี่ยงหมวดมี มี สิบหก รางวัลด้วยกัน รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ โดยจะจับ นะครับ ครั้งละ สอง รางวัลนะครับ รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาท โดยจับในปี สองห้าหกแปด ในเดือนมิถุนายน กันยายน และธันวาคม ปี สองห้าหกเก้า เดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายน ธันวาคม และปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ในเดือนมีนาคมนะครับ นะ รางวัลพิเศษห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เพราะนั้นใคร นะครับ สนใจอยากจะฝากนะครับ อยากจะฝากจะออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์ธกสก็ห้ามพลาด
ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดมังกรหยกซื้อ หนึ่งแสน บาท จะได้รับ หนึ่งพัน หน่วย หนึ่งพัน หน่วยนั้นจะการันตีถูกเลขท้ายสามตัวนะ เอ่อ เลขท้ายสามตัวนะครับ ที่หมุนทั้งหมด สิบ รางวัล ที่หมุนนะครับ ทั้งหมด สอง ครั้งจำนวน สิบบาทนะครับ รางวัลละ สิบ บาท โดยจะแบ่งเป็นเลขท้ายสามตัวเลขละ สิบ บาทจำนวน สอง รางวัลเท่ากับ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาทคูณ ยี่สิบสี่ ก็ สี่ร้อยแปดสิบ บาท ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ ศูนย์จุดสี่ บาทต่อหน่วยนะครับ คูณ หนึ่งพัน หน่วยเท่ากับ สี่ร้อย บาท รางวัลบวกดอกเบี้ยรางวัล สี่ร้อยแปดสิบ บาท บวกดอกเบี้ย สี่ร้อย บาท เป็น แปดร้อยแปดสิบ บาท ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท สี่สิบ สตางค์ คูณ หนึ่งพัน หน่วยเท่ากับ หนึ่งแสนสี่ร้อย บาท บวกรางวัล สี่ร้อยแปดสิบ บาท เป็น หนึ่งแสนแปดร้อยแปดสิบ บาท รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ซีรีส์สลากออมทรัพย์ชุดมังกรหยกนะครับ จะมากัน จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับ ในแต่ละวีคในแต่ละอาทิตย์นะครับ สลับกับสลากออมทรัพย์ประเภทอื่นๆ เพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เราจะมาดูกันว่าฝากกี่บาทได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ถูกรางวัลไหนบ้างนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ จากธนาคารธกสนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง